บทที่ หนึ่งพันสี่สิบเอ็ด คะแนนเอกฉันท์จักรพรรดิเทียนหยางไอและพูดว่าหยุดหมึกพูดอะไรก็ได้ ถังซานถอนหายใจเบาๆและกล่าวว่าฝ่าบาทครั้งนี้ฉันมาที่ราชสำนักเพื่อรายงานการทำงานและเข้าร่วมการต่อสู้เพื่อครอบครองจักรพรรดิเพิ่งเกิดขึ้นเป็นการประชุมนอกจากรายงานของฉันเองแล้ว ยังมีอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่เคยมีมาก่อนหน้านี้ศาลบรรพบุรุษฉันหวังว่าศาลบรรพบุรุษจะอนุญาตให้กลุ่มของเราเป็นกลางและรับใช้เมืองหลักทั้งหมดเพื่อเพิ่มความมีชีวิตชีวาของทวีปนางฟ้าทั้งหมดของเรา อย่างไรก็ตามเนื่องจากการต่อสู้ของจักรพรรดิเรายังไม่ได้รับการตอบกลับเหตุผลหลักที่ศาลจะรักษาตำแหน่งที่เป็นกลางคือการเอาตัวรอดของเผ่าของฉัน ฉันไม่อยากเห็นกลุ่มของฉันถูกล่าและสังหารเหมือนเมื่อก่อนฉอนนั้นฉวยโอกาสนี้พวกคุณทุกคนอยู่ที่นี่ฉันไม่รู้คุณช่วยอนุมัติเรื่องนี้ให้ฉันได้ไหมถ้าอนุมัติตระกูลมังกรก็ไม่ต้องคืนเงินให้ฉันท้ายที่สุดฉันยังได้รับมังกรดุร้าย สูงสูงจริงๆจักรพรรดิเทียนหยางหลับตาลงโดยไม่รู้ตัวโดยไม่ปล่อยให้ความชื่นชมในดวงตาของเขาแสดงออกมา คนดีใช้การล่าถอยเป็นความก้าวหน้าและเพิ่มเสียงไปทางทิศตะวันออกและทิศตะวันตก โดยรู้ว่าเป็นไปไม่ได้ที่ศาลบรรพบุรุษจะตกลงที่จะขอแต่งงานกับเซียวเหมยหลังจากที่ถูกปฏิเสธดูเหมือนเขาจะเสียใจแต่เขาได้ร้องขอจริงๆในขณะเดียวกัน เขายังได้รับการสนับสนุนจากเผ่ามังกรโดยไม่ได้ต้องการเงินคืนเพื่อต่อสู้เพื่อราชาอสูรดำชุดของวิธีการนี้ล้าสมัยจริงๆและแม้แต่จักรพรรดิเทียนหยางก็รู้สึกละอายใจเล็กน้อย แน่นอนว่าสิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือถ้าศาลบรรพบุรุษตกลงตามคำขอของเขาโดยตรงและอนุญาตให้เสี่ยวเหมยแต่งงานกับเขาจากนั้นถังซานก็จะมีความสุขมากขึ้นสำคัญกว่าความเป็นกลางของตระกูลบลูโกทรี จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ขมวดคิ้วเล็กน้อยเขาไม่เห็นด้วยกับข้อเท็จจริงที่ว่าตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองเป็นกลางแต่เหตุผลที่เขาระงับก็คือเขาไม่ต้องการให้เรื่องนี้ดำเนินการภายใต้การนำของจักรวรรดิซัน หลังจากที่ชูซูสังหารจักรพรรดิคิงคองครั้งสุดท้ายได้กระตุ้นความคิดของจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์การฟื้นตัวของชูซูเป็นประโยชน์อย่างมากต่อกลุ่มจิ้งจอกสวรรค์เพราะมันช่วยเพิ่มจิตวิญญาณของทวีปนางฟ้าได้อย่างมาก โชคจะรวมตัวกันดังนั้นหากผู้นำตระกูลต้นไม้สีน้ำเงินทองสามารถอยู่ภายใต้คำสั่งของเขาได้มันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อตระกูลจิ้งจอกสวรรค์ ยิ่งไปกว่านั้นอายุขัยของจักรพรรดิปีศาจเทียนหูนั้นไม่สั้นเกินไปและปัญหาเรื่องการยืดอายุจะต้องได้รับการพิจารณาในอนาคตด้วยตระกูลบลูโกทรีเป็นทางเลือกที่ดีมาก แต่เขายังสามารถเห็นได้ว่าจักรพรรดิเทียนหยางปกป้องผู้เฒ่าคนใหม่ของเผ่าต้นไม้น้ำเงินทองอย่างมากภายใต้สถานการณ์เช่นนี้จินเหมียวหลิงจะไม่กลับมาที่ด้านข้างของเขาได้ง่าย ดังนั้นเขาจึงหวังว่าจะล่าช้าไปสักระยะหนึ่งแล้วจึงหาวิธีสื่อสารกับจินเหมียวหลินให้มากขึ้นหรือแม้แต่สัญญาว่าจะให้ผลประโยชน์หนักๆเพื่อที่เขาจะได้กลับมาเป็นตัวเอง แต่ในเวลานี้อีกฝ่ายร้องขอต่อหน้าจักรพรรดิมากมายและในกรณีที่อาณาจักรริเช่นไม่พอใจอย่างมากเขาก็ไม่มีเวลาที่จะสื่อสารอีกต่อไป เหตุผลหลักที่สำคัญที่สุดที่จักรพรรดิอสูรตัวใหญ่ต่อต้านการต่อสู้ของจินเหมียวหลิงกับมังกรที่ดุร้ายนั้นเป็นเรื่องธรรมดาที่พวกเขาไม่ต้องการให้วิญญาณปีศาจได้รับตำแหน่งจักรพรรดิอื่นๆนี่เป็นความสนใจหลักของจักรวรรดิเทียนยูความสามารถในการได้รับตำแหน่งของจักรพรรดิในการต่อสู้เพื่อจักรพรรดิครั้งนี้เป็นจุดที่ใหญ่ที่สุดของความขัดแย้งระหว่างทั้งสองฝ่าย ตอนนี้ถ้าจินเหมียวหลิงได้ตำแหน่งโดยอาศัยอำนาจของมังกรที่ดุร้ายนี่เป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้สำหรับอาณาจักรเทียนยู หลังจากปรับสมดุลอย่างรวดเร็วในหัวใจของเขาจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์พยักหน้าช้าๆและกล่าวว่าในกรณีนี้ให้ทุกคนลงคะแนนถ้าคุณเห็นด้วยกับความเป็นกลางของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองโปรดยกมือขึ้น วิญญาณปีศาจได้สื่อสารกันมานานแล้วจักรพรรดิเทียนหยางและจักรพรรดิดีหยินเป็นคนแรกที่ยกมือขึ้นและจักรพรรดิสวรรค์คนอื่นๆก็ยกมือขึ้นเช่นกัน แม้แต่จักรพรรดิอู่ทงซึ่งมีความสัมพันธ์ที่ดีกับจักรพรรดิอสูรอันเดสผู้ยิ่งใหญ่ก็ยังแสดงการสนับสนุนของเขาในเวลานี้ ตอนนี้ได้รับการโหวตแล้วจะต้องได้รับการสนับสนุนเพราะเมื่อการโหวตนี้ผ่านหมายความว่ากลุ่มต้นไม้น้ำเงินทองจะส่งคนที่แข็งแกร่งไปยังเมืองใหญ่เพื่อรวบรวมพลังงานชีวิตสำหรับพวกเขา จึงช่วยให้เมืองใหญ่พัฒนาไปในทิศทางของระดับพลังงานชีวิตคราวนี้ใครไม่เห็นด้วยบ้างอึดอัดไหมตอนนั้นเผ่าต้นไม้น้ำเงินทองต้องมีความลำเอียงเล็กน้อยเท่านั้นและจะส่งผลต่อการพัฒนาเมืองหลัก เมื่อเห็นว่าอาณาจักรริเช่งยกมือขึ้นและจักรวรรดิเทียนยูจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์เป็นผู้นำในการยกมือขึ้นแสดงความเห็นชอบของเขาจักรพรรดิอื่นๆล้วนแล้วแต่เป็นคนฉลาดและแน่นอนว่าจะไม่มีใครคัดค้านในเวลานี้ ผ่านเอกฉันท์เอาละเนื่องจากทุกคนเห็นด้วยหลังจากการต่อสู้เพื่อพิชิตจักรพรรดิจบลงแล้วโปรดขอให้ผู้เฒ่าจินเริ่มเตรียมการและดำเนินการเรื่องต่างๆเกี่ยวกับความเป็นกลางของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทอง ใช่ขอบคุณมากฝ่าบาทข้าสัญญากับฝ่าบาทด้วยว่าในนัดต่อไปมังกรดุร้ายจะไม่ได้รับอนุญาตให้ต่อสู้อีกครั้งถังซานกล่าวด้วยความเคารพบรรลุวัตถุประสงค์แล้ว จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์มองเขาด้วยดวงตาที่ลึกล้ำและกล่าวว่าผู้เฒ่าจินยังขอให้คุณจำไว้ว่านี่เป็นความคิดริเริ่มของคุณเองที่ศาลบรรพบุรุษจะไม่ใช้มังกรดุร้าย จากนั้นศาลบรรพบุรุษก็ต้องการแสดงธรรมแข่งกับคุณโบนัสแต้มโบนัสสำหรับการชนะสองครั้งของคุณเข้าใจไหม แน่นอนฉันเข้าใจฉันต้องตั้งซุ้มประตูเพื่อทำเช่นนั้นใช่จินเหมียวหลินเข้าใจหลังจากออกจากสภาศาลบรรพบุรุษถังซานก็ไม่กลับมาที่เวทีอีกอย่างไรก็ตามการแข่งขันระหว่างเขากับเซียวเหมยก็จบลงแล้วกลับไปที่โรงแรมเสือขาวโดยตรง แม้ว่ามังกรที่ดุร้ายจะยังทำงานไม่ครบทุกอย่างแต่ในที่สุดมันก็ช่วยให้เขาได้รับชัยชนะถึงสองครั้งโรบินกลมนั้นเสถียรโดยทั่วไปและเขาไม่ได้แสดงความสามารถที่แท้จริงของเขาด้วยสำหรับเกมต่อไปเราจะพูดถึงมันในภายหลังไม่ต้องกังวล แน่นอนว่าเขายังมีไพ่เด็ดที่เขาสามารถเล่นเกมต่อได้โดยไม่ต้องเปิดเผยตัวตน หลังจากรอบโรบินของวันศาลบรรพบุรุษปล่อยข่าวล่าสุดในคืนนั้น จินเหมียวหลิงผู้เฒ่าของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองเสนอให้ศาลบรรพบุรุษเนื่องจากความไม่มั่นคงของมังกรดุร้ายว่าเขาจะไม่ใช้มังกรดุร้ายต่อไปในการแข่งขันต่อไปนี้ สาเหตุหลักมาจากการค้นพบว่าหลังจากการรวมกันของพลังของเขาและพลังสายเลือดของมังกรดุร้ายมีความเป็นไปได้ที่จะปะทุเมื่อใดก็ได้เมื่อเกิดการระบาดอาจคุกคามความปลอดภัยของผู้ชมสด ดังนั้นฉันจึงเสนอว่าจะไม่ใช้มังกรดุร้ายเข้าร่วมการแข่งขันอีกต่อไปศาลบรรพบุรุษรู้สึกขอบคุณสำหรับความรู้ความเข้าใจในความยุติธรรมของเกม และในขณะเดียวกันเพื่อที่จะให้รางวัลเขาสำหรับพฤติกรรมของเขาในการพิจารณาสถานการณ์โดยรวมเขาได้ให้รางวัลพิเศษแก่จินเหมียวหลิงด้วยชัยชนะแบบวนซ้ำอีกสองครั้งซึ่งรวมอยู่ในคะแนนรวมแล้ว ทันทีที่มีข่าวนี้ออกมาย่อมสั่นสะเทือนทั้งลานของบรรพบุรุษสักพักทุกคนก็คุยกันเรื่องนี้ ใครก็ตามที่มีสายตาที่เฉียบแหลมจะเห็นว่าไม่น่าเป็นไปได้ที่การห้ามใช้มังกรดุร้ายเป็นความคิดริเริ่มแต่ในสายตาของขุมพลังที่ยืนหยัดจากมุมต่างๆโดยเฉพาะผู้ที่มีผู้เข้าแข่งขันในกลุ่มนี้ทำให้เกมมีความยุติธรรมจริงๆอย่างน้อยก็ไม่มีคนแปลกหน้าที่จะเป็นคนอื่นแม้ว่าจะมีชัยชนะอีกสองครั้งแต่ก็เทียบเท่ากับการปล่อยให้นักรบอเมทิสยุติการแข่งขันนี้ พอตกกลางคืนถังซานก็เดินออกจากห้องไปทานอาหารเย็นที่ร้านอาหาร โรงแรมเสือขาวถูกร้องขอโดยการแข่งขันครั้งนี้และกลายเป็นโรงแรมพิเศษสำหรับผู้เข้าแข่งขันยกเว้นผู้เข้าแข่งขันและสมัครพรรคพวกของพวกเขาไม่ได้เปิดให้ประชาชนทั่วไปดังนั้นแม้ว่าที่พักจะเต็มมากแต่ผู้เข้าแข่งขันและบุคลากรที่เกี่ยวข้องเกือบทั้งหมด เมื่อถังซานเดินเข้าไปในร้านอาหารร้านอาหารก็เต็มไปด้วยผู้คน ไม่นานนักรับประทานอาหารบางคนสังเกตเห็นการมาถึงของเขาและในทันใดก็มีการสนทนามากมายที่ชี้ไปที่เขาไม่นานหลังจากที่ข่าวของศาลบรรพบุรุษถูกเปิดเผยถังซานก็กำลังเผชิญกับพายุอย่างไม่ต้องสงสัย แม้ว่าคนเหล่านี้กำลังคุยกันอยู่เมื่อพวกเขาสบตากับถังซานพวกเขาก็เปลี่ยนรอยยิ้มที่สุภาพและเคารพในทันที ไม่จำเป็นต้องมีมังกรดุร้ายมังกรตัวนี้ก็มีมังกรดุเช่นกันกับถังซานและมังกรผู้ดุร้ายวันนี้เขาสามารถเอาชนะจินอันกัวเจ้าเมืองแห่งการแยกท้องฟ้าการดำรงอยู่ของปรมาจารย์ของเผ่าสัตว์ร้ายบีมอนยักษ์ ตอนที่ หนึ่งพันสี่สิบสอง เสี่ยวเหมยพบกับจินเหมียวหลิน หลังจากการต่อสู้ครั้งนี้บรรดาผู้ดูเผ่ามอนสเตอร์และกลุ่มวิญญาณต่างก็ตระหนักว่าอนาคตของตระกูลต้นไม้สีน้ำเงินทองไม่สามารถถูกขายหน้าได้อีกต่อไป แม้ว่าถังซานจะไม่สามารถชนะการต่อสู้เพื่อครอบครองจักรพรรดิได้ในครั้งนี้เขาก็เพิ่มมังกรดุร้ายเข้าไปทำลายอำนาจอธิปไตยที่ยังมีพลังที่จะท้าทายจักรพรรดิ ไม่ต้องพูดถึงการดำรงอยู่ของบรรพบุรุษที่อยู่เบื้องหลังก่อนที่คุณจะรู้ตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองดูเหมือนจะกลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่ทรงพลัง ถังซานมองไปรอบๆขณะนี้ไม่มีที่ว่างเหลืออยู่ในร้านอาหารแต่ดวงตาของเขาเป็นประกายอย่างรวดเร็วและดวงตาของเขาจับร่างที่เขาต้องการเห็นมากที่สุด มันเป็นโต๊ะที่อยู่ด้านในและมีเพียงสามคนที่รับประทานอาหารที่โต๊ะที่สามารถรองรับได้แปดคนในเวลาเดียวกันที่นั่งอื่นยังว่างไม่ใช่เสี่ยวเหมยใช่ไหม เห็นได้ชัดว่าพวกเขามาสายเล็กน้อยดังนั้นพวกเขาจึงไม่นั่งในห้องส่วนตัวทางโรงแรมไวท์ไทเกอร์ไม่ได้จัดการเรื่องไร้สาระขนาดนั้นหรอกหรือและในห้องขนาดใหญ่บนชั้นทั้งหมดบนนั้นพวกเขาไม่ได้ทานอาหารในห้องด้วยซ้ำทำไมล่ะทำไมเป็นอย่างนี้ ถังซานเองก็อยากรู้อยากเห็นเล็กน้อยแต่ในวินาทีต่อมาเขาเห็นว่าเสี่ยวเหมยดูเหมือนจะสังเกตเห็นการมาถึงของเขาและโบกมือให้เขา ตอนนี้ถังซานกลายเป็นตัวตนของจินเหมียวหลินอย่างช่วยไม่ได้แต่ก็ต้องตะลึงยกนิ้วไปที่จมูกของเขา เสี่ยวเหมยพยักหน้าให้เขาถังซานดีใจมากในทันทีไม่สามารถปกปิดความตื่นเต้นของเขาได้เขารีบเข้าไปที่โต๊ะของเสี่ยวเหมยและคนอื่นๆให้ฉันนั่งสะดวกไหมถังซานถามอย่างไม่มั่นใจ เสี่ยวเหมยพยักหน้าให้เขาและกล่าวว่าผู้เฒ่าจินโปรดนั่งลง ถังซานนั่งลงตรงข้ามกับเธอแม้ว่าเสี่ยวเหมยจะยังสวมผ้าคลุมอยู่เพื่อที่จะกินผ้าคลุมถูกยกขึ้นครึ่งทางแล้วห้อยเหนือหูของเขาเผยให้เห็นริมฝีปากสีชมพู ถังซานเหลือบมองโดยไม่รู้ตัวเสี่ยวเหมยรู้สึกได้ทันทีอุณหภูมิบนโต๊ะอาหารลดลง สองถึงสาม องศาผู้เฒ่าจินโปรดเคารพตัวเองด้วยเสี่ยวเหมยกล่าวด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น โอ้ขอโทษฉันเผลอไปถังซานรีบหลับตาลงยิ้มเยาะในใจเขาได้จูบไปแล้ว ท่านเจ้าเมืองเหมยกำลังมองหาข้าอยู่หรือถังซานถามเสี่ยวเหมยพยักหน้าเบาๆและพูดว่าฉันได้ยินมาว่าหลังจากเกมวันนี้ศาลบรรพบุรุษเห็นด้วยกับความเป็นกลางของปรมาจารย์จินฉันไม่รู้ว่าผู้เฒ่าจินคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แม้ว่าเราจะอยู่ห่างไกลจากทั้งทวีป พวกเราเมืองเคอรี่ก็เป็นหนึ่งในเมืองหลักดังนั้นฉันอยากจะถามพระสังฆราชจินว่าเขาคิดอย่างไรเกี่ยวกับความเป็นกลาง ถังซานก็หัวเราะออกมาถ้าเจ้าเมืองเหมยต้องการฉันก็ไปเมืองเคอรี่ด้วยตัวเองได้ เสี่ยวเหมยตกตะลึงครู่หนึ่งแต่ในวินาทีต่อมาคิ้วของเขาตั้งตรงผู้เฒ่าจินได้โปรดพูดจริงตอนนี้ฉันกำลังคุยกับคุณในฐานะเจ้าของเมืองเคอรี่ซิตี้ ถังซานรู้สึกว่าเธอกำลังระงับความโกรธของเธอถ้าไม่ใช่เพราะความจริงที่ว่าพลังงานชีวิตของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองนั้นสำคัญเกินไปฉันเกรงว่าเธอจะไม่เต็มใจที่จะดูแลเธอ สำหรับนางที่มาที่นี่เห็นได้ชัดว่ามาจากจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ได้รับข้อมูลฉันไม่รู้ว่ามกุฎราชกุมารแห่งพยัคฆ์ขาวกำลังคิดอะไรเขากำลังพยายามคืนดีความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเสี่ยวเหมย ฉันพูดจริงครั้งแรกที่ฉันเห็นเจ้าเมืองเหมยฉันตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบเจ้าเมืองเหมยยอได้โปรดอย่าโกรธเลยฉันรู้ว่าฉันไม่คู่ควรกับเธอแม้ว่าฉันจะยอมรับว่า ฉันมีความคิดที่ผิดแต่คุณทำไม่ได้เหมือนกันหยุดฉันไม่ให้ชอบคุณถ้าไม่ใช่เพราะคุณฉันจะไม่เสี่ยงเข้าร่วมการต่อสู้เพื่อจักรพรรดิทุกสิ่งที่ฉันพูดมาจากก้นบึ้งของหัวใจของฉันถังซานพูดอย่างใจเย็นแน่นอนว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นเป็นความจริงแม้ในขณะที่ถังซาน เสี่ยวเหมยพูดด้วยใบหน้าเย็นชาแต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการจะพูดคุยกับคุณ ถังซานกล่าวว่าฉันเข้าใจว่าเจ้าเมืองเหมยหวังว่าในอนาคตหลังจากที่กลุ่มของฉันกลายเป็นกลางก็สามารถช่วยเผ่าอสูรนกยูงและแม้แต่พลังงานชีวิตของเมืองไม้ให้กลั่นตัวได้ดีขึ้น ไม่มีปัญหาฉันสัญญาตอนนี้ฉันคงไม่ไปที่นั่นใช่เพราะฉันคิดว่าฉันจะถูกทิ้งไว้ที่ลานบรรพบุรุษแต่อย่างน้อยฉันจะส่งราชาปีศาจตัวใหญ่ไปที่เมืองเคอรี่คุณคิดอย่างไร เสี่ยวเหมยอึ้งไปครู่หนึ่งเธอไม่คิดว่าจินเหมียวหลินจะเห็นด้วยอย่างมีความสุขขนาดนี้รู้ไหมคุณไม่เคยโกรธเขามาก่อนและแสดงความรังเกียจต่อเขาอย่างชัดเจน แต่จากการที่อีกฝ่ายตกลงไปกับเขาอย่างมีความสุขและผลก็ออกมาดีเกินคาดจะเห็นได้ว่าอีกฝ่ายชอบคุณจริงๆนอกจากตัวของจินเหมียวหลินแล้วมีเพียงผู้อาวุโสสามอันดับแรกของตระกูลบลูโกทรีเท่านั้นที่อยู่ในระดับของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่และคนอื่นๆทั้งหมดเป็นพระเจ้ามีเมืองหลักมากมาย และยังมีเมืองหลักๆที่เกี่ยวข้องกับเขาอย่างใกล้ชิดอีกด้วยไม่น่าเชื่อว่าเขาจะส่งราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่ไปยังเมืองเคอรี่ได้เดิมทีเธอแค่หวังว่าจะชนะเมืองที่แข็งแกร่งกว่านี้ แน่นอนเป็นการดีที่สุดที่จะเป็นจินเหมียวเซินน้องสาวของจินเหมียวหลินแม้ว่าจินเหมียวหลินจะไม่แข็งแรงแต่เขาเป็นสายเลือดตรงของบรรพบุรุษต้นไม้ ดังนั้นหลังจากที่ได้ยินคำสัญญาของจินเหมียวหลินกับเขาใบหน้าของเสี่ยวเหมยก็ดูดีขึ้นมากเขาพยักหน้าเบาๆและพูดว่าขอบคุณปรมาจารย์จินปรมาจารย์จินยังไม่ได้กินคุณต้องการกินอะไรมาเถอะ ถังซานกล่าวด้วยรอยยิ้มบิดเบี้ยวฉันไม่มีข้อกำหนดใดๆเลยเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับประทานอาหารค่ำกับเจ้าเมืองเหมยอันที่จริงสิ่งที่ฉันสามารถบอกคุณได้ก็คือมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถครอบครองพลังชีวิตของผู้คนได้อย่างแท้จริง บรรพบุรุษเป็นเพียงต้นเดียวในตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองทั้งหมดฉันเป็นหนึ่งเดียวหากเจ้าเมืองเหมยอยากให้เมืองเคอรี่เจริญรุ่งเรืองจริงๆเขาสามารถพิจารณาฉันจริงๆได้ แค่ถ้าคุณแต่งงานกับฉันฉันจะไปที่เมืองเคอรี่ได้อย่างสมเหตุสมผลดอนอย่าโกรธนะฉันแค่กำลังบอกความจริงว่ากำลังจะเกิดขึ้น เสี่ยวเหมยพูดอย่างเฉยเมยผู้เฒ่าจินเราไม่สามารถทำงานดังนั้นเราจะเชิญราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่หรือน้องสาวมาตามที่ผู้เฒ่าจินกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ระวังกันและกัน อ่าถังซานพยักหน้าในใจของเธอเธอกำลังคิดอย่างลับๆเสี่ยวเหมยไม่ได้ตั้งใจที่จะนำผู้อาวุโสของตระกูลบลูโกทรีมายังเกาะเซี่ยวท้ายที่สุด การช่วยเหลือมนุษย์คือแนวคิดพื้นฐานของเธอเธอรู้ได้อย่างไรว่านี่คือสิ่งที่เธอเตรียมไว้สำหรับมนุษย์เมื่อนานมาแล้วมิฉะนั้นทำไมเธอถึงเสนอให้ตระกูลบลูโกทรีเป็นกลางคือการปล่อยให้เผ่าบลูโกทรีไปที่เมืองเคอรี่และการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์อย่างสมเหตุสมผล เขาเข้าร่วมการแข่งขันในฐานะจินเหมียวหลินและจุดประสงค์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งนี้ ในท้ายที่สุดถ้าจินเหมียวหลินแต่งงานกับเซียวเหมย ความร่วมมือระหว่างเผ่าต้นไม้น้ำเงินทองและเผ่านกยูงจะกลายเป็นเรื่องแน่นอน ดังนั้นเขาไม่สามารถเปิดเผยได้เพียงครึ่งเดียวในตอนนี้ เมื่อเห็นคิ้วต่ำของถังซานที่ดึงดูดสายตาความเยือกเย็นบนใบหน้าของเซียวเหมยก็ละลายไปเล็กน้อย และเขาก็พยักหน้าเล็กน้อยไปที่ถังซาน ผู้เฒ่าจินฉันขอโทษคุณที่หยาบคายกับคุณมาก่อน ฉันหวังว่าในอนาคตสองเผ่าพันธุ์ของเราสามารถร่วมมือกันได้ดีขึ้น แน่นอน ถังซานจะพูดอะไรได้อีกในตอนนี้ อย่างไรก็ตามเป็นการดีที่จะบรรเทาความสัมพันธ์ระหว่าง จินเหมียวหลิน กับเซียวเหมยผ่านเหตุการณ์นี้ ปล่อยให้ตัวเองสามารถมองเธอได้อย่างสมเหตุสมผลมากขึ้น เซียวเหมยริเริ่มสั่งอาหารเพิ่มอีกสองสามจาน และนี่เป็นครั้งแรกที่กินที่โต๊ะเดียวกันกับจินเหมียวหลิน เจ้าหญิงนกยูงที่อยู่ด้านข้างพูดกับถังซานว่า ฉันได้ยินมาว่าผู้เฒ่าจินเดินทางไปต่างประเทศมาหลายปีแล้ว ฉันสงสัยว่าเขาเคยไปที่เมืองเคอรี่ของเราหรือไม่ ถังซานยิ้มและพูดว่า แน่นอนฉันเคยไปที่นั่นแล้วย้อนกลับไปฉันสาบานว่าจะเดินทางไปทุกมุมของทวีปเพื่อค้นหาทิศทางในอนาคตสำหรับตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองของเรา ฉันเคยไปที่เมืองเคอรี่แล้วฉันได้พบกับซิตี้ด้วยซ้ำท่านเมยอจริงสิข้าตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็น เสี่ยวเหมยขมวดคิ้วและพูดว่า ทำไมคุณถึงมาที่นี่อีกคุณพูดแบบนี้ไม่ได้เหรอ ถ้าไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของมนุษย์ แต่สำหรับเมืองเคอรี่เธอต้องการลุกขึ้นและจากไปจริงๆจินเหมียวหลินไม่ได้คาดหวังว่าเธอจะยังคงเป็นถีสางเทวดา ถังซานพูดอย่างช่วยไม่ได้ ฉันรู้สึกได้ฉันรู้สึกได้เจ้าเมืองเหมยอย่าโกรธฉันจะไม่พูดอะไรทั้งนั้น พระสังฆราชจินะมีความประทับใจต่อเมืองเคอรี่อย่างไร เจ้าหญิงนกยูงยังคงถามต่อไป ถังซานกล่าวว่ามันรุ่งเรืองกอว่าที่ฉันคิดไว้ขุนนางมีการจัดการที่ดีของเมืองเคอรี่แต่พวกเขาดีกว่าการสร้างเมืองไม้ของเรามาก ยกเว้นทรัพยากรบางอย่างที่ผลิตโดยกลุ่มของเราเอง คนอื่นๆไม่ควรพูดถึง